น้องพีเจเดินต้อๆตามแม่จุ๋ยแล้วหนุ่มน้อย1 ขวบเดินเก่งมากแล้วครับเก่งมากเลยค่ะน้องพีเจลูกชายสุดที่รักของแม่จุ๋ยกับพุทธปาร์ตี้ที่คริสต์มาสเป็นครั้งปีแรกของแปลงโฉมเป็นซานตาคลอสที่รอเจ้าตัวจิ๋วน่ารักมากๆเลยค่ะเป็นครอบครัวที่น่ารักและมีสีสันมากๆเลยค่ะของนางเอกสาวและพวงตำแหน่งที่ผู้จัดการจุ๋ยจรัญญากับดีเจพุทธและก็ชัยนภสิงห์ที่ตอนนี้ก็มีลูกชายสุดที่รักน้องพีเจหนุ่มน้อยในวัย1 ขวบนิดๆแต่สมาสร้างครอบครัวรอยยิ้มให้กับครอบครัวครั้งแรกในปีแรกและเสียงหัวเราะให้กับคนในบ้านล่าสุดในปีนี้น้องพีเจก็ได้ร่วมฉลองปาร์ตี้คริสต์มาสกับแม่จุ๋ยกับพ่อพุทธแล้วอย่างเป็นทางการแน่นอนว่าปีแรกของที่จัดเต็มนิดนึงนะคะของหนุ่มน้อยที่ได้แปลงโฉม เป็นซานตาคลอสที่ตัวจิ๋วก็มีความน่ารักร่าเริงเต้นอร่อยมากเลยค่ะน้อยมากๆนี่หลายคนก็เห็นต่างก็ยิ้มตามไปด้วยกันความเอ็นดูทั้งที่ชุดน่ารักเท่ากันเลยนะจ๊ะและกับเด็กชายนวัฒพงศ์หรือว่าสิงห์เกรนวสิงห์ที่ได้ใช้เวลามานานกว่านะครับเราสองคนเราก็คุยกันแล้วนะครับว่าเพราะเราอยากจะมีทั้งอีกสักหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าจะน้องพีเจป๊าป๊ากับน้องได้มาเข้ามาแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาก็โอเค อะไรที่มันเงินนะครับเราก็สองคนก็โอเคนะครับอยากจะให้มีมุมมันเหมือนกันนะครับอยากจะให้ง่ายๆเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเราสองคนนั้นก็มีลูกกันยากมากค่ะจะมีน้องพีเจนั้นใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งหากเกิดว่า มาได้แบบง่ายๆก็จะตรวจเร็วและจะพบเบบีมากเร็วขึ้นนะครับอยากจะมีสักคนหนึ่งแล้วก็แพลนไว้ปีหน้าอย่างนี้แหละค่ะและปีหน้าน่าจะมีต่อไปเพราะว่าเราก็อายุเยอะมากแล้วเราก็อยากจะมีลูกเพราะเราอายุก็เยอะและลูกเราก็อยากจะเป็นวัยรุ่นเราก็เลยแก่แล้วอะไรอย่างนี้แต่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ยังวัยรุ่นอยู่แต่ก็ยังไปเที่ยวทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างกับเขาได้กับครอบครัวได้นะครับใช้กับต้องมีที่พึ่งคุณหมอด้วยแต่ล่าสุดสุดท้ายแล้วแต่แล้วว่าแบบทำบุญมา วาสนาแบบที่มาจากอะไรที่ยังเงียบนะครับแต่ว่าถ้าจะปีหน้าก็ได้ดีมากเลยนะครับ